โดยรวมแล้วครับถือว่าเป็นมือถือที่เล่นเกมได้โอเคมากๆรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นการจับถือครับทัชได้หลายนิ้วติดกันครับไม่มีการทัชหลุดให้เจอครับสิ่งที่ผมเจอหลังจากไป test เกมมาสักระยะหนึ่งครับคือตัวนี้ครับเวลาเล่นไปด้วยอัดจอไปด้วยแล้วก็เปิดกราฟิกสูงเนี่ยตัวนี้มีอาการ frame rate ตกครับ ก่อนจะไปแกะกล่องกันครับยังไงก็ช่วยฝากกด Subscribe ให้ช่องเรือเล็กโปรดักชั่นของเราด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปครับรบกวนด้วยนะครับ สวัสดีครับรายการ The Unbox แกะกล่องแกะกล่องดีแกะกล่องโดนกับผมนายจอห์นวักกลับมาเจอเพื่อนชาวเรือเล็กกันอีกแล้วครับคลิปนี้ครับผมได้มือถือตัวใหม่จากแบรนด์เสี่ยวมี่ครับมาแกะกล่องทดสอบการเล่นเกมกันอีกครั้งครับกับตัวนี้เลยครับ Mi สิบเอ็ด Lite ห้า จี NE ครับอ่าเป็นรุ่นที่หลายคนตั้งตารอคอยอยู่ครับเพราะมันเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างเบาเล่น ห้าจี ได้แล้วก็สเปคค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับก่อนหน้านี้ครับผมได้แกะกล่องตัว Mi สิบเอ็ด Lite สี่จี ไปแล้วครับมีหลายคนครับถามเข้ามาในคลิปว่าตัว ห้าจี เนี่ยจะเข้าไทยหรือเปล่าครับซึ่งในที่สุดมันก็เข้าไทยจนได้ครับดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะมาลองดูตัว ห้าจี กันหน่อยดีกว่าว่ามันจะทำได้ดีกว่าตัว สี่จี ขนาดไหนครับซึ่งราคาของเจ้า Mi สิบเอ็ด Lite ห้าจี ตัวนี้ครับเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับซึ่งราคานี้ครับจะได้แรมหกกิกแล้วก็ความจุที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ครับไม่รอช้าครับเดี๋ยวเราไปลองแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับเปิดกล่องออกมาครับชั้นแรกครับนี่ก็จะมีกล่องข้างหน้าก่อนชั้นแรกเป็นปกติของมือถือทั่วไปอยู่แล้วในกล่องนี้มีอะไรกันบ้างขอดูหน่อยสิเปิดออกมาครับอ่ะสิ่งที่เจออันแรกครับก็คือที่เปลี่ยนซิมครับนี่ตรงนี้นะแล้วก็ข้างในครับชิ้นแรกครับเป็นเคสใสครับให้มาหนึ่งชิ้นครับต่อมาอันนี้ครับอะแดปเตอร์ครับ ยู เอส บี Type C to สามจุดห้า มิลลิเมตรครับอ่านี่นี่ให้มาหนึ่งชิ้นครับแสดงว่าตัว Mi สิบเอ็ด Lite ห้าจี เนี่ยไม่มีช่อง สามจุดห้า ให้มานะต่อมาก็จะเป็นคู่มือการใช้งานทั่วไปครับใบการันตีอะไรพวกนี้ครับตัว Mi สิบเอ็ด Lite เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดศูนย์ไทยเนี่ยจะประกันทั้งหมด สิบห้า เดือนนะต่อมาครับก็เจอตัว Mi สิบเอ็ด Lite ห้าจี เลยครับนี่ในมือผมครับเป็นรุ่นสีขาวนะซึ่งถ้าจำไม่ผิดในประเทศไทยขายอยู่ทั้งหมดสี่สีนะเปิดออกมาอ่ะก็เป็นสายชาร์จครับอ่ะเป็นตัว Type C to Type A ครับปกติแล้วก็มีสีส้มสีประจำของแบรนด์เสี่ยวมี่เหมือนเดิมครับอ่ะตัวนี้ครับเป็นอะแดปเตอร์ fast charge ครับขนาด สามสิบสาม วัตต์ยังแถมมาให้อยู่นะ สามสิบสาม วัตต์อ่ะหมดแล้วครับก็แสดงว่ากล่องนี้ครับไม่มีแถมหูฟังมาให้นะนี่คืออุปกรณ์ในกล่องครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ดีไซน์และสเปคกันเลยดีกว่าครับ อ่ะเรามาดูที่ดีไซน์ของเครื่องกันหน่อยดีกว่าครับว่าเจ้า Mi สิบเอ็ด Lite ห้าจี ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ อย่างแรกที่รู้สึกได้เลยครับ คือเครื่องมันบางมากๆดูสิเนี่ยบางมากๆเลยครับ แล้วก็น้ำหนักครับไม่ได้หนักเลยครับ ยังมีน้ำหนักให้เราได้จับได้ถืออย่างถนัดถนัดมืออยู่ครับ ส่วนตรงนี้ครับสีครับอย่างที่บอกครับตัว Mi สิบเอ็ด Lite ห้าจี เนี่ยมีขายทั้งหมด สี่ สีครับ อย่างที่ผมถืออยู่ตรงนี้ครับเป็นสีขาวครับ Snowflake ครับแล้วก็จะมีอีก สาม สีให้เลือกคือ Truffle Black ครับ Peach Pink แล้วก็ Bubble Gum ที่เป็นสีฟ้านั่นเองครับ สีมันสวยมากๆนะ ตัวกระจกเนี่ยไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ยมันจะเป็นแบบยิบวิบวับวิบวับเนี่ยเห็นไหมเวลาโดนไฟมันก็จะสะท้อนเหมือนวิบวับวิบวับตรงสีตรงนี้ครับกระจกหลังตรงนี้เนี่ยไม่เกิดรอยนิ้วมือนะเนี่ยรูดได้เนี่ยไม่เกิดเลยครับแต่ตรงนี้ครับไอ้ที่เป็นเงินเงินข้างๆเนี่ยก็เกิดรอยนิ้วมืออยู่นะอ่ะมีอะไรกันอีกครับดูรอบเครื่องกันหน่อยครับด้านข้างตรงนี้ครับนี่ด้านข้างตรงนี้ครับเป็นปุ่มปิดเปิดเสียงนะเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มโฮมอ่าให้มาตรงนี้ครับใช้งานได้ง่ายๆครับลงมาด้านล่างครับตรงนี้ครับเป็นลำโพงแบบคู่นะอ่าให้มาครับแล้วก็มีรูชาร์จ Type C อ่าแล้วก็มีตัวไมโครโฟนครับแล้วตรงนี้ครับก็เป็นที่ใส่ซิมครับที่ใส่ซิมตัวนี้ครับเป็นที่ใส่ซิมแบบไฮบริดซิมนะตรงนี้เห็นไหมเป็นกล้องหน้าครับอ่ากล้องหน้าแล้วก็ข้างหลังครับเป็นกล้องหลังครับให้มาทั้งหมดสามตัวแล้วก็มีแฟลชมาให้มาอีกตัวหนึ่งครับก็จับถนัดมือครับเครื่องค่อนข้างใหญ่ครับแล้วน้ำหนักที่ให้มาก็ไม่หนักจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปก็จับถือได้สบายๆครับนี่ผมเป็นคนมือใหญ่นะก็ถือมือเดียวอย่างนี้ครับใช้งานได้ปกติเลยครับ ผมเปิดเครื่องมาเรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้สเปคเป็นอย่างไรบ้างครับตัวนี้ครับใช้ ซี พี ยู สำหรับการเล่นเกมเลยทีเดียวครับเป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ห้าจี ครับมีขนาด หก นาโนเมตรครับก็จะทำให้เรื่องความร้อนเรื่องการประหยัดแบตเนี่ยมันทำได้ดีครับส่วนแรมกับรอมครับตัวนี้ครับให้มาทั้งหมด สาม ขนาดนะก็จะมีตัวแรม หก กิกะไบต์ แล้วก็รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ครับแล้วก็มีตัวแรม แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และตัวสุดท้ายครับก็เป็นตัวแรม แปด กิกะไบต์ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ครับอ่านี่ครับส่วนหน้าจอครับตัวนี้ครับเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะขนาด หกจุดห้าห้า นิ้วครับที่สีสันสวยงามมากนี่นี่เห็นไหมผมเปิดดูครับสีสันสวยงามมากครับรองรับค่าสีแบบ สิบ บิตครับแล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยครับเปิดให้ดูครับสีสันสวยงามมากครับแล้วก็สว่างมากครับนี่ถือว่าหน้าจอทำได้ดีนะหน้าจอตัวนี้ครับมี refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับแล้วก็ Touch Sampling Rate เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับในราคานี้นะให้จอมาแบบนี้ refresh rate แบบนี้ผมว่าเจ๋งมากๆครับแล้วเนี่ยผมเปิดหนังดูครับนี่สีสันสวยงามมากๆครับไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นแบบผมหรือเปล่าครับอ่ะมาดูตรงนี้บ้างครับตัวนี้ครับกล้องหน้าครับตัวนี้ให้มาที่ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะอ่ะก็สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ Full เอช ดี ห หกสิบ frame rate ครับก็แล้วเวลาเซลฟงเซลฟี่เนี่ยก็สวยงามครับผู้ยงผู้หญิงน่าจะชอบนะส่วนด้านหลังครับกล้องหลังครับให้มาสามตัวครับเป็นเลนส์หลักครับขนาดหกสิบสี่ล้านพิกเซลครับเลนส์ ultra wide ครับแปดล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ telemacro ห้าล้านพิกเซลครับซึ่งกล้องหลังเนี่ยผมว่าทำได้ดีนะผมได้ไปลองถ่ายลงถ่ายรูปเล่นมาเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าทำได้ดีครับสีพงสีภาพสวยครับแล้วก็วิดีโอเนี่ยก็สามารถถ่ายได้สูงสุดถึง โฟร์ เค สามสิบ frame rate เลยทีเดียวครับส่วนแบตเตอรี่ครับตัวนี้ครับด้วยความที่เป็นเครื่องที่บางแล้วก็เบาครับแบตก็เลยอาจจะเล็กน้อยลงไปตามเครื่องครับแบตตัวนี้ครับอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เท่านั้นครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเขาให้ตัว fast charge สามสิบสาม วัตต์มาด้วยครับก็เล่นไปแบตหมดก็ชาร์จแป๊บเดียวครับแบตเต็มร้อยกลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับเอาละถึงเวลาครับที่ผมจะเอาไป test การเล่นเกมกันแล้วครับผมขอยกเกมประจำใจของผมครับคือเกม PUBG Mobile มา test กันละกันครับใครครับอยากให้ผม test เกมไหนเป็นพิเศษครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับมีเวลาผมจะลอง test ให้เลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไป test เกมกันเลยดีกว่าครับ อ่ะเรียบร้อยครับตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในเกม PUBG Mobile แล้วครับแล้วก็เสียบอะแดปเตอร์กับหูฟัง สามจุดห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเข้ามาในเกมครับสิ่งที่อยากให้ดูตัวแรกเลยครับคือตัวนี้ครับนี่นี่จะเห็นตัวเกม Turbo Mode ครับปรับแต่งอะไรต่างๆได้ครับจะอัดจงอัดจอเพิ่ม boost ความแรงครับและตรงนี้ครับข้างบนครับก็จะบอกหมดเลยครับว่าตอนนี้ใช้ ซี พี ยู ไปเท่าไหร่ครับใช้ จี พี ยู ไปเท่าไหร่แล้วก็ frame rate อยู่ที่เท่าไหร่ครับนี่วิ่งอยู่ที่ หกสิบ frame rate นะอ่ะมีการปรับนู่นปรับนี่ครับวงไวฟง Wi-Fi ปรับการแจ้งเตือนต่างๆครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสิ่งแรกกันก่อนครับคือ setting ครับมาดูตั้งค่าหน่อยครับว่าเจ้า Mi สิบเอ็ด Lite ห้าจี ตัวนี้จะจะตั้งค่าได้ดีขนาดไหนครับเกม PUBG Mobile ครับตัวนี้ครับสามารถเปิด frame rate ได้สูงสุดอยู่ที่นี่ครับสูงสุดครับเห็นกราฟิกครับเราสามารถเปิดได้สูงสุดที่ เอช ดี อาร์ เอช ดี ครับแต่ตัว frame rate จะตกมาที่ Ultra นะความไว gyro ครับอ่านี่ผมตั้ง gyro ครับเครื่องเล่นเกมที่ผมใช้อยู่ปกติอย่าง iPhone สิบสอง Pro Max นะตั้งประมาณนี้เลยครับความเร็วอยู่ที่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูว่า gyro ของเจ้าเครื่องนี้จะทำงานได้ดีขนาดไหนครับโอเคนะนี่เข้ามาในเกม PUBG Mobile ในห้องซ้อมเรียบร้อยครับสิ่งแรกครับก็เรื่องการจับถือครับอ่ะนี่ผมเป็นคนเล่น PUBG Mobile แบบสี่นิ้วนะอ่ะก็จะจับถือประมาณนี้ครับเครื่องครับมีความบางก็จริงครับแล้วก็มีความเบาก็จริงครับแต่การจับถือพวกนี้ครับถือว่าถนัดมือเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยจอ หกจุดห้าห้า นิ้วเนี่ยถือว่าการวางนิ้วเนี่ยเยี่ยมเลยครับแล้วก็ความถนัดในความแบบพกน้ำนงน้ำหนักอะไรพวกนี้ครับก็ทำได้ดีครับพอเครื่องไม่ได้หนาครับการจับก็เลยแบบถนัดมือมากๆเลยครับนี่อ่ะนี่ครับ นี่ส่วนฟิล์มที่ติดมาให้เนี่ยก็ค่อนข้างจะฝืดนิดหน่อยนะถ้าใครที่อยากจะเล่นเกม PUBG ลื่นๆหรืออยากเล่นเกมอะไรที่มันลื่นๆเนี่ยอาจจะต้องไปเปลี่ยนฟิล์มให้เป็นฟิล์มแบบด้านที่มันดีๆกว่านี้อ่าแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าทำได้ดีครับส่วนการ touch เนี่ยก็ touch ติดนิ้วดีครับนี่ นะ หรือว่าทัชติดนิ้วดีเลยทีเดียวครับส่วนเรื่อง gyroscope ครับทำได้ค่อนข้างโอเคนะเห็นไหมเนี่ยผมเลื่อน gyro เนี่ยค่อนข้างดีครับเนี่ยกด กด gyro ลงได้เนี่ยสบายๆเลยครับเนี่ย เออ frame rate ไหลลื่นดีครับ gyro ก็ไม่มีหน่วงครับสิ่งที่สังเกตได้ตอนอันแรกเลยครับนี่ครับฝั่งนี้ครับตอนจับถือครับเริ่มมีความรู้สึกว่าอุ่นๆมือนิดหน่อยครับตรงเนี้ยก็จะมีความอุ่นๆนะแต่ตรงขอบขอบเครื่องเนี่ยก็จะเริ่มมีความร้อนแล้วครับแต่ก็ไม่รู้สึกว่าจับถือไม่ได้นะถ้าใส่เคสอาจจะช่วยได้ดียิ่งขึ้นครับส่วนเรื่องเสียงของเกมครับ เสียงดังฟังชัดมากครับตัว Mi สิบเอ็ด Lite ห้า จี ตัวนี้ครับก็ให้เสียงที่ดังมากๆครับไม่มีเสียงค่อยเลยครับ ถือว่าทำได้ดีนะเพราะปกติผมเคยใช้ตัว Mi สิบ ที Pro ตัวนั้นนะเสียงเบาครับแต่ตัวนี้ครับแก้เรื่องเสียงมาแล้วครับเสียงดังดีครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าดังแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นจริงกันดีกว่าว่าเจ้า Mi สิบเอ็ด Lite ห้า จี NE เนี่ยมันสามารถเล่นเกม PUBG Mobile ได้ดีขนาดไหนแบบว่าลงสนามจริงแล้วเวลาการทงการทัดการแบบใช้ใจลงใจโลพวกนี้มันจะมีการสะดุดหรือกระตุกมากหรือเปล่าครับไปเราไปดูกันดีกว่าครับไปครับจัดไป ตรงนี้ก็ ภาพสวยครับสีสันสวยดีครับ คนมาข้างหน้า ตายเลยครับ <laughs> เป็นไงสีสันสวยงามมากครับแล้วก็ทัชเทิร์ติดดีครับแต่ตอนนี้ปัญหาหนึ่งคือที่ผมเจอตอนนี้ก็คือ มีการ frame rate ตกเป็นระยะระยะเลยครับไม่รู้เป็นเพราะตัวอินเทอร์เน็ตหรือการที่ผมเล่นไปแล้วอัดจอไปด้วยหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับ นี่ครับมีอาการ สะดุดเป็นช่วงๆครับส่วนเรื่อง gyro ก็ smooth ดีครับถ้าเทียบกับ iPhone นี่ก็รู้สึกว่าจะช้ากว่า iPhone หน่อยนึงนะแต่ตอนนี้ก็ติดเรื่องที่มีปัญหาเรื่อง frame rate ตกนี่แหละครับ เนี่ยพอ frame rate ตกแล้วครับก็จังหวะที่ frame rate ตกอ่ะถ้าไปกดโดนจังหวะนั้นพอดีอ่ะมันก็จะมีการ touch หลุดเกิดขึ้นครับ แต่เครื่องนี้ก็ไม่ได้ร้อนนะผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงกระตุกขนาดนี้ครับ นี่ครับเนี่ยโอเคเห็นไหมคุม gyro อะไรพวกนี้ดีครับถือว่าโอเคมากๆครับการคุม gyro การ touch ในพวกนี้การตอบสนองการ touch พวกนี้ดีเยี่ยมครับ น็อกหนึ่งครับ เนี่ยการลาก gyro เนี่ยโอเคมากๆเลยนะตัว gyro ค่อนข้างนิ่งครับ touch ติดมือดีติดนิ้วดีครับแต่ตอนนี้เจอเรื่องอาการ frame rate ตกแล้วก็มีการ lag ครับ อืมโดนเลยครับเรียบร้อยครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็ไปสรุปเดี๋ยวผมจะลองไป test อีกรอบนึงครับเอาแบบว่าไม่อัดจอแล้วก็เล่นแบบปกติดูซิว่ามันจะมีอาการ กระตุกหรือ lag หรือเปล่าครับ เรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้เอาไปทดสอบเล่นเกมมาแบบหนักหน่วงแล้วครับก็ได้ข้อสรุปดังนี้ครับเจ้า Mi สิบเอ็ด Lite ห้า จี NE ตัวนี้ครับโดยรวมแล้วครับถือว่าเป็นมือถือที่เล่นเกมได้โอเคมากๆรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นการจับถือครับไซส์กำลังพอเหมาะความบางกำลังพอดีครับแล้วก็จับถือสี่นิ้วอะไรอย่างเงี้ยถือว่าจับได้เหมาะมือมากๆครับส่วนเรื่องสีสันของหน้าจอครับถือว่าโอเคมากครับจอ AMOLED ตัวนี้ครับให้สีสันที่คมสวยครับสีเนี่ยผมบอกแล้วเวลาเล่นเกมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำได้ดีกว่าพวกตระกูล iPhone ที่ผมใช้อีกนะเออสีดีครับเรื่องการ touch ครับ touch ได้หลายนิ้วติดกันครับไม่มีการ touch หลุดให้เจอครับการตอบสนองการ touch ครับก็โอเคครับกดปุ๊บก็ติดปั๊บเลยครับครับส่วนเรื่องเสียงครับตัวนี้ครับทำเรื่องเสียงมาได้ดีครับแม้จะต่อผ่านเจ้าตัวนี้นะเสียงก็กังวานดีมากแล้วก็ให้เสียงดังฟังชัดเสียงเท้าชัดดีมากๆครับเรื่องแบตเตอรี่ครับผมลองเล่นไปหนึ่งเกมนะก็ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะอัดจอไปด้วยลองจับคงจับเครื่องเนี่ยผมรู้สึกว่าเครื่องไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับส่วนแบตเตอรี่ครับเล่นไปครึ่งชั่วโมงครับหมดไปหนึ่งเกมนะอัดจอไปด้วยครับกินแบตไปประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับก็ถือว่าประหยัดแบตพอสมควรนะเจ้าเครื่องนี้ครับพูดถึงเรื่องข้อดีแล้วเดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่องจุดสังเกตและจุดขัดใจของผมหน่อยดีกว่าว่าตัวนี้มันมีจุดขัดใจอะไรบ้างครับสิ่งที่ผมเจอหลังจากไป test เกมมาสักระยะหนึ่งครับคือตัวนี้ครับเวลาเล่นไปด้วยอัดจอไปด้วยแล้วก็เปิดกราฟิกสูงเนี่ยตัวนี้มีอาการ frame rate ตกครับพอ frame rate ตกมีอาการ lag ครับก็จะเกิดอาการ touch หลุดนั่นเองครับผมก็เลยไปลองทดสอบแบบที่ไม่อัดจอไปด้วยครับรู้เลยครับว่าเล่นแบบไม่อัดจอคือเล่นได้ smooth แล้วก็ลื่นมากๆครับตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยครับผมสุดท้ายนี่ครับซื้อดีหรือไม่ซื้อดีครับถ้าใครกำลังมองหามือถือนะที่ไว้เล่นเกมในราคาแบบเบาๆนะไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะแล้วก็ได้เครื่องที่ลื่นๆเล่นเกมแบบกราฟิกหนักๆได้แล้วก็สามารถแบบเอาไปถ่ายรูปดูโซเชียลดูนงดูหนังภาพสีสันคมชัดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตัวนี้ถือว่าน่าคบหามากนะในราคาแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้เนี่ยผมว่าโอเคมากๆเลยทีเดียวครับอ่ะสุดท้ายครับ The Unbox แกะกล่องก็จะประมาณนี้ครับใครมีคำถามอะไรสงสัยหรืออยากให้ผม test เกมอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมและทีมงานจะไปทำการตอบแล้วก็ test เกมต่างๆอะไรเพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็ท้ายนี้ครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเรือเล็กโปรดักชั่นของเราด้วยนะครับทีมงานและผมจะได้มีกำลังใจหาของดีๆพวกนี้มาแกะกล่องแล้วก็ทดสอบให้ดูกันอีกครับสำหรับคลิปนี้ครับ The Unbox แกะกล่องและผมนายจอห์นวัตต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ